พัสดุโทรมาพี่น้อง พัสดุตีกลับ ลบก่อนลบก่อน พัสดุโทรมาส่งของครับตีกลับพี่น้อง ตีกลับตีกลับ สั่งอันหนึ่งได้อันหนึ่ง ว่าข่อยตัวใหญ่บ่สั่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หายังใส่บ่ได้อยู่ สงสัยต้องได้สั่ง สาม เอ็กซ์ แอล <laughs> ผมจ๊อดร้อยโล <laughs> สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วครับเนี่ย มันจ๊อดมักจกแล้วจ๊อดร้อยโล เอื้อมไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง โอ้ เสียงกระหึ่มนะครับผม โอเปอร์สูนี่ทั้งร้อยทั้งร้อยสามสิบทั้งสองร้อยเนี่ย กระหึ่มดีจริงๆ ลบก่อนที่ร่างประธานฝากไข่ ยังไม่ได้เมียอยู่ แตกแล้วแตกแล้วแตกหนึ่ง ไปดูพอสังเกตให้พี่น้อง ผมสิไปละ มีเวลาได้เนาะใครไปเอาย่างมาแต่เช้า ไปเอาย่างให้งอนมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย จังเบอร์